หวั่นความสัมพันธ์แตกหักระหว่างเพื่อนรักของคุณแพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่งชื่อดัง หลังจากนะคะเพื่อนรักคนนี้ได้มีการทำคอนเทนต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวทำเอาชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับของทางด้านแพรวพราวแสงทองเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ถล่มทลายต่อว่าอย่างหนักเลยว่าทำไมทำแบบนี้อ่ะเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงเดี๋ยววันนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังและวันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับสาวคำพลอยสวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะเซาไอจากเหตุการณ์นะคะที่พูดมาเนาะว่าอ้าวทำไมนะคะทัวร์ถึงไปลงทางฝั่งเพื่อนรักของทางอ่าแพรวพราวแสงทองว่าตอนนี้นะคะแฟนคลับกำลังจับตากำลังเป็นประเด็นในเรื่องนี้อย่างเยอะเยอะแบบเยอะมากไม่ว่าจะเลื่อนไปทุกแพลตฟอร์มไหนก็ตามแต่ค่ะเรื่องนี้จะโผล่มาเลยอืม
ค่ะ ค่ะเออก็คือว่าเออคอนเทนต์มีตั้งมากมายมีตั้งหลายแบบทำไมไม่เลือกทำทำไมทำคอนเทนต์แบบนี้เพราะคอนเทนต์เนี้ยคือมันโยงไปถึงตัวแพรวพราวแสงทองนั่นเอง
ค่ะ
อ่ะคอนเทนต์เป็นยังไงมายังไงเดี๋ยวเราเปิดให้ดูแล้วกันเนาะสาวคำพลอยเนาะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะ
ผิดคายอ้อแล้ว ผิดไข่อ้อบ่นี่ ผิดแล้ว
อืม
ซึ่งเนาะเพื่อนคนสนิทคนนี้นั่นก็คือคุณเด่นชัยวงศ์สามารถเนาะสาวคำพลอยเนาะ
ค่ะ
ค่ะคุณเด่นชัยเนี่ยคือถ้าพูดถึงถือได้ว่าเป็นเพื่อนคนสนิทมากๆของคุณแพรวพราวแสงทองตั้งแต่เป็นหมอลำซิ่งยุคแบบแรกๆเลย
แมนไปไสกับไปนำกันไปมานำกันเนาะการไปทำการร้องนั่นเอง
ค่ะเป็นเหมือนคู่ขวัญเนาะเป็นคู่พระนางเออเป็นพระพระพระเอกหมอลำกับนางเอกหมอลำมีงานร่วมกันเนี่ยเยอะมากๆก็ถือว่าสนิทกันมากๆเพราะก่อนหน้านี้ก็มีแบบงานก่อนหน้านี้เนาะก่อนที่จะมาเจอน้องซันเนี่ยจริงๆแล้ววางตัวเป็นพระเอกเด่นชัยนะคะและหลายงานเนี่ยวางตัวเป็นพระเอกเด่นชัยไว้รวมไปถึงงานล่าสุดที่จะไปต่างประเทศแต่ด้วยว่าพระเอกเด่นชัยอ่ะติดสัญญาของท็อปไลน์ก็เลยไม่สามารถไปได้นะคะ
อืม แมน ค่ะ อืม
ทีนี้นะคะพระเอกเด่นชัยเนี่ยมาทำคอนเทนต์แบบนี้
ค่ะ
เปิดให้ดูเมื่อกี้เนาะสาวคำพลอยเนาะ
ใช่
ทัวร์ไปลงเพราะอะไรสาวคำพลอย
ทัวร์ไปลงเพราะว่าทุกคนจะรู้กันเนาะว่าอ่าอดีตคุณแพรวพราวแสงทองแบบมีอะไรยังไงกับเรื่องราวที่อาจจะเป็นพุ่มไม้อย่างเสียนะคะแล้วทีนี้แฟนคลับบางคนก็โยงไปว่าทำไมต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพุ่มไม้ทำไมต้องทำคอนเทนต์สื่อมาถึงเรื่องราวนี้อ่าเป็นแฟนคลับที่ไปดูก็แบบว่าเออทำไมต้องทำอย่างนี้มันมีหลายคอนเทนต์นะทำไมต้องมาแซะเพื่อนอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะเซาไอ
ค่ะ
เออ
คือตัวคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยถูกชาวเน็ตนะคะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องพุ่มไม้ซึ่งอันนี้เราไม่รู้นะว่าเป็น่เรื่องจริงหรือไม่จริงนะคะเพราะว่ามีทัวร์ไปลงหรือว่าคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์บอกว่าทางด้านแพรวพราวแสงทองเนี่ยทำเรื่องไม่ดี
ใช อืม
อ่ะเกี่ยวกับพุ่มไม้ส่วนเรื่องเนี้ยนะคะต้องขอบอกก่อนนะว่าจริงหรือไม่จริงอันนี้ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นกระแสในโซเชียลซึ่งไม่มีหลักฐาน
ค่ะ
ที่ชัดเจนว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่ก็ถูกโจมตีเรื่องนี้มาโดยตลอด
อืม ค่ะ
ค่ะทีนี้คุณเด่นชัยเนี่ยหยิบเอาคอนเทนต์ตัวเนี้ยมาทำ
อืม
อ่าทำให้ชาวเน็ตมองว่าเอ๊ะแซะหรือเปล่า
อ่าแซะเพื่อนหรือเปล่าทำไมต้องทำแบบนี้อ่าเป็นเพื่อนรักซะเปล่าทำไมชอบมาแซะมาแซะกันประมาณเนี้ยค่ะหลากหลายแบบ
ค่ะ อืม
เออเยอะเยอะกับเรื่องพุ่มไม้อย่างเงี้ย
ถ้า จะถ้าอ่านทางคอมเมนต์ก็บอกว่าเนี่ยติ่งออกมาดิ้นใหญ่เลยเนี่ยเออกับอีคลิปพุ่มไม้เนี่ยจะเป็นจะตายโยงไปหมดก็มีนะคะบอกว่าเออและหลายคอมเมนต์บอกว่าเอ่อตายคือบอบบางกันแท้
อืม ค่ะ อืม
นะคะภาษาออกมาจากภูมิใหม่ซื่อๆแม่คนนี้ทั้งหลายรับให้ได้สิคะอืม
อืม
บางคนก็คือบางคนเนี่ยไปต่อว่าคอนเทนต์บอกว่าคอนเทนต์มีตั้งอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
ตอนนี้มีประเด็นดราม่าเรื่องนี้อยู่
ค่ะ
จะทำคอนเทนต์อื่นอ่ะทำไมไม่ทำนะคะคอนเทนต์เกี่ยวกับคายอ้อเนี่ยมีให้ทำเยอะแยะ
อืม
อืมแล้วบางคนก็บอกว่าพวกเนี้ยทำคอนเทนต์แบบเนี้ยแซะอยู่
อืมหลากหลายจริงๆแต่บางคนก็เข้าใจนะแบบว่าเออเนาะคนแซะก็แซะไปมันเป็นแค่คอนเทนต์การที่เขาทำเพราะมันจะมีในคลิปนี้น่ะมันแบ่งเป็นหลายกลุ่มหลายหลายพวกแห้งค่ะพี่น้องคะกับการที่ได้ไปอ่านมาเนาะบางคนก็อ่าแซะบางคนก็เข้าใจบางคนก็แบบบอกว่าเออทำไมต้องแบบอ่าจับโยงจับแบบเออมันมันหลายมุมมองคนคิดนะเนาะ
เออ ใช่อันนี้ก็คือใช่แหละมันหลายมุมหลายมองต่างคนต่างความคิด
อืม ค่ะ
ซึ่งคอนเทนต์นี้เนาะก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ใช่ไหมคะสาวคำพลอย
ใช่ใช่
คนในวงการหมอลำ คนในวงการลูกทุ่ง อินฟู
อืม
ต่างๆเนี่ยคือเขาออกมาทำคอนเทนต์เพื่อสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่เผยแผ่วัฒนวัฒนธรรมของคนอีสานรวมไปถึงหมอลำด้วย
ค่ะ
ถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้ปังใช่ปะหมอลำทุกๆคนก็จะปังไปด้วย
อืม
เพราะมันเป็นหนังที่ฉายทั่วประเทศทำให้คนไทยทั้งคนได้รู้จักหมอลำใช่ปะจากคำพลอย่เออเขาก็เลยแบบเป็นการกระตุ้นนะคะเป็นการกระตุ้นทำให้โซเชียลเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นสื่อ
ใช ค่ะ
เอ่อในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คนทั่วประเทศไทยได้รู้แล้วก็ไปรับชมรับฟังกันเนาะซึ่งเรื่องพุ่มไม้ผิดคายอ้อเนี่ยมันเป็นความใจความสำคัญในเนื้อเรื่องนี้คำว่าผิดคายอ้อ
อืม
เออคุณเด่นชัยเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเจตนานะคะที่จะแซะใครหรอกแต่ความตั้งใจของเขาคือด้วยว่าตอนนี้คือคุณเด่นชัยอะทำงานกับคุณบัวผัน
ค่ะ
อ่ะปกติแล้วการแสดงบนเวทีเขาจะแบบมีการหยอกล้อกันใช่ไหมสาวคำพลอย
แม่นมันเป็นเรื่องปกติค่ะถ้าแบบเกิดหยอกล้อแบบอย่างงู้นอย่างงี้ในการปิดค่ายออจั่งซี้น่ะค่ะ
ใช
อื่ ม
ใช่ก็คือเขาเรียกว่าศิลปะวัฒนธรรมของหมอลำซิ่งเนี่ยมันจะมีหยอกล้อแบบสิบแปดบวกอ่ะเออมันเป็นสีสันของหมอลำเนาะสาวคำพลอย
ค่ะ ใช่
แล้วคอนเทนต์อันเนี้ยมันเป็นคอนเทนต์แบบอารมณ์แบบหยอกล้อแบบสิบแปดบวกแบบเบาๆ แต่แบบว่าไม่ได้อันนี้มากนะคะก็คืออย่าเพิ่งเข้าใจผิดอย่าเพิ่งตีความหมายไปใดๆผิด
อืม
F เอฟ ซี แฟนคลับเหมือนกันนะคะถ้าคุณเป็น เอฟ ซี ของคุณแพรวพราวจริงๆเนาะคือจริงๆแล้วก็ควรไม่ควรนะคะเข้ามาต่อว่าทางด้านคุณเด่นชัยเลยเดี๋ยวมันจะทำให้ทั้งคู่เองเนี่ยมองมองหน้ากันแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นประเด็นอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าคุณเด่นชัยเพื่อนไม่ได้มาคิดเรื่องพุ่มไม้เลยนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ
จริง ใช่สาวคำพลอยคือเรามั่นใจว่าทางด้านคุณเด่นชัยคุณบัวผันเนี่ยไม่ได้แซะและไม่ได้เคยคิดเรื่องอีพุ่มไม้อะไรนั่นเลยนะคะ
เออ ใช่
เออแล้วก็เขาแค่อยากจะเอ่อโปรโมทภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแค่นั้นเอง
ค่ะ
ค่ะคนที่เป็น เอฟ ซี จริงๆของคุณแพรวพราวจริงๆเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะเข้าใจนะคะว่าเอ่อที่เขาทำคอนเทนต์เนี่ยโปรโมทภาพยนตร์ไม่ได้แซะใครและเรื่องพุ่มไม้อะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเราอย่าไปรับค่ะ
อืม
อืม
ใช่ใช่
อืมอ่ะใดๆก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วกันเนาะระหว่างคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็คุณเด่นชัยเราเชื่อว่าทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมีมิตรภาพมิตรไมตรีต่อกันใดๆแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับก็อย่าพยายามสร้างประเด็นให้ทั้งคู่นะคะมีปัญหาอะไรอะไรกันอีกเลย
อืม ค่ะเรื่องราวนี้ก็นั่นแหละเนาะก็อย่าพี่น้องคะเสพแบบว่าเสพหรือว่าดูดูข่าวดูเรื่องราวอะไรให้มันมีความสุขตัวเองตัวเองเลยอย่าไปแบบว่าทำให้ตัวเองแบบเครียดกับเรื่องราวนั้นๆพี่น้องซุมื้อนี้มาอ่าเบิ่งให้ม่วนเพิ่นว่าน่ะอืม
แล้วก็ เนาะ นะอืม
นั่นแหละค่ะ
เอาจังสีสาเอาจังสีเนาะสาวคำพลอยไปดูภาพยนตร์เรื่องคายอ้อค่ะสนับสนุนคนในวงการหมอลำจะได้ทำให้ศิลปินที่คุณรักนะคะทุกคนเนี่ยเป็นที่รู้จักนะคะเป็นที่รู้จักแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีกระแสแล้วก็มีงานมากขึ้นจะดีกว่านะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะอ่า
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี